มาเรื่องนี้กันบ้างพูดถึงน้องหมูเด้งเราพูดกันมาหลายวันแล้วนะฮะต้องบอกเลยว่า fever เป็นอย่างมากเขาบอกว่าหมูเด้งนอกจากทำให้สวนสัตว์เปิดเขาเขียวคึกคักมากเขาบอกตอนนี้ทำให้ข้าวขาหมูรวมทั้งไข่พะโล้พี่เอศุภชัยขายดีมัน
เออมันเป็นความอยากอาหารแล้วมันคล้ายกันใช่ไหมผิวของน้องเขาหรือไง
ไม่เกี่ยวกันเหรอฮะพี่มันเป็นฮิปโปแคระนะมันไม่ใช่หมูนะฮะและที่สำคัญญี่ปุ่นตอนนี้คุณผู้ชมถึงขนาดต้องเอาอะไรนะน้องเนมุเนมุฮะลูกฮิปโปแคระมาสู้กับนี่ฮะเจ้าหมูเด้งของไทยเราแล้วล่าสุดคุณผู้ชมฮะหมูเด้งของไทยดังขนาดไหนก็ถึงขนาดสโมสรฟุตบอลบาเยิร์นมิวนิคฮะนำภาพของเจ้าหมูเด้งมาทำเป็นมุกตลกครับหลังอาจเอาชนะดีนาโมซาเกรบเก้าต่อสองประตูฮะขณะที่แฟนฟุตบอลชาวไทยแซวตอนนี้หมูเด้งมาไกลมากครับ
ค่ะ
นี่ฮะคุณผู้ชมฮะสโมสรฟุตบอลบาเยิร์นมิวนิคฮะจากประเทศเยอรมนีไม่ตกเทนะนำภาพหมูเด้งฮะลูกฮิปโปแคระจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีของประเทศไทยนำมาเป็นมีมฮะหลังจบการแข่งขันศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสี่ นัดแรกครับโดยทางทีมบาเยิร์นมิวนิคเองก็มีการโพสต์ผ่านแพลตฟอร์ม X หรือว่า Twitter เนี่ยนะครับเขียนข้อความบอกว่าเมื่อหมูเด้งเช็คผลฟุตบอลเมื่อคืนแล้วก็เป็นภาพหมูเด้งนะฮะออกอาการหลังจากบาเยิร์นเนี่ยนะนำเดียโมซาเกรบสามประตูต่อศูนย์ สามประตูต่อสองและจบเกมเก้าประตูต่อสองเนี่ยนะฮะทางแฟนฟุตบอลชาวไทยก็แห่แสดงความยินดีหมูเด้งบอกว่ามาไกลมากเลยนะครับ
ค่ะขณะเดียวกันนะคะนอกจากรันวงการฟุตบอลแล้วเนี่ยนะยังมีทีมบาสเกตบอลจากศึก เอ็น บี เอ ค่ะนำภาพหมูเด้งไปทำเป็นมีมด้วยเหมือนกัน <laughs> คือดังเบอร์นี้แล้วอ่ะนะคะขณะนี้หมูเด้งต้องบอกเลยกำลังเป็นไวรัลในโลกออนไลน์และดังไกลไปถึงต่างประเทศมีสำนักข่าวจากหลากหลายประเทศค่ะเข้ามาที่สวนสัตว์เพื่อมาทำข่าวด้วยความน่ารักและท่าทางของเจ้าหมูเด้งคือมันเด้งสมชื่อจริงๆอะค่ะ
นี่ฮะ อืมครับ
ล่าสุดดังไกลไปถึงเพจนิตยสาร National Geographic นะคะใช้ภาพหมูเด้งเป็นพรีเซนเตอร์ประกอบบทความ
ครับ
แนะนำให้มาทำความรู้จักฮิปโปแคระกันให้ดีขึ้น
อืม
นะโดยทางเพจระบุหน้าโซเชียลมีเดียค่ะว่าหมูเด้งฮิปโปแคระสีชมพูอมม่วงกลายเป็นกระแสฮือฮาในโลกอินเทอร์เน็ตจากกระแสนี้อาจทำให้หลายคนสงสัยฮิปโปโปเตมัสแคระคืออะไรก็มีการอธิบายถึงลักษณะความน่ารักปุ๊กปิ๊กของเขานะคะชอบสวบหยอกล้อพี่เลี้ยงวิ่งซุกซนแบบไม่รู้จักเหนื่อยเลยค่ะ
อืม นี่นะฮะตอนนี้หมูเด้งก็เลยอาจจะเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยก็ได้นะฮะก็มีหลายคนบอกว่าประเทศไทยเราควรจะใช้โอกาสเนี้ยในการที่จะผลักดันนะฮะหมูเด้งอ่ะให้กลายเป็นสินค้าทางวัฒนธรรมสำหรับประเทศไทยแต่ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะอย่างที่เราเคยเล่าทางเจ้าที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวก็บอกแล้วนะหมูเด้งวันหนึ่งต้องโตนะฮะคุณผู้ชมฮะวันหนึ่งมันอาจจะไม่น่ารักเหมือนเดิมก็ได้นะครับผมอ่ะ
ค่ะ